สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูโก้อีกรอบนะครับ ในช่วงสถานการณ์โรคระบาดนะครับโควิด -19 นะครับหยุดเชื้อเพื่อชาติหยุดอยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนผ่านคลิปวิดีโอออนไลน์นะครับกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ ส่วนวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนะครับ ไปติดตาม
สวัสดีกันอีกรอบนะครับ มาพบกับครูโก้นะครับในคลิปสอนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ปีนี้ครูได้มีโอกาสนะครับตามขึ้นไปนะครับ สอนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ หนังสือวิทย์ม .2 นะครับ เราจะเรียนกันเล่มนี้นะครับ ไม่ทราบว่านักเรียนทุกคนมีหนังสือหรือยัง ถ้ายังไม่มีก็นำสมุดมาจดตามครูก่อนก็ได้นะครับ เปิดไปเรื่องแรกนะครับ หน่วยที่1นะครับระบบต่างๆของมนุษย์นั่นเอง ระบบต่างๆของในร่างกายมนุษย์เนี่ยจะประกอบไปด้วยระบบหายใจ ระบบประสาท ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบสืบพันธุ์ และระบบการกำจัดของเสียนะครับ เรื่องแรกนะครับเราจะเรียนเรื่องระบบหายใจ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ากลไกในร่างกายของมนุษย์เนี่ยจะประกอบด้วยอวัยวะต่างๆนะครับ ที่ทำงานร่วมกันนะครับ เป็นระบบต่างๆ เพื่อดำรงชีวิต เช่น ระบบหายใจนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบย่อยอาหาร ระบบขับถ่ายนะครับ ในแต่ละระบบนะครับจะช่วยให้เกิดความเข้าใจ และเราสามารถนำความรู้นะครับ ไปใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงได้ด้วยนะครับหนึ่งเลยระบบแรกนะครับ ระบบหายใจ ระบบหายใจของมนุษย์นะครับ มีอวัยวะที่เกี่ยวข้องได้แก่อะไร จมูก ท่อลม ปอด กระบังลม และกระดูกซี่โครงนะครับ ในการหายใจเข้าเนี่ยเราจะเป็นการนำแก๊สออกซิเจนเข้าไปนะครับ เพื่อช่วยเผาผลาญสารอาหารที่อยู่ในเซลล์นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นพลังงานโดยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำนะครับ เวลาหายใจออกนะครับ เราจะกำจัดหรือเผาผลาญแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ในการหายใจออก และ การหายใจเข้าและหายใจออกนะครับ จะมีการเปลี่ยนความดันและปริมาณของอากาศในช่องอกนะครับ ที่เกี่ยวกับกระบังลมและก็กระดูกซี่โครงนะครับ ระบบหายใจของมนุษย์นะครับ ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆ ตามที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ ที่ทำงานร่วมกันนะครับ เป็นระบบอวัยวะที่เกี่ยวข้องได้แก่ จมูก ท่อลม ปอด กระบังลม และกระดูกซี่โครงนะครับ ดังภาพเลยนะครับ นี่ก็คือโครงสร้างนะครับ ในส่วนต่างๆที่ใช้ในการหายใจนั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูหน้าที่นะครับของอวัยวะแต่ละชนิดนะครับ ว่าทำหน้าที่อะไรกันบ้าง อย่างแรกนะครับจมูกนะครับจมูกเป็นช่องทางผ่านของอากาศเข้าสู่ ร่างกายทางรูจมูกนะครับจมูกเป็นอวัยวะชนิดแรกเลยก็ว่าได้นะครับเป็นส่วนแรกที่นำแก๊สต่างๆเข้าสู่ร่างกายที่ช่วยในการหายใจนะครับ 2. หลอดลมในคอนะครับเป็นช่องทางผ่านของอากาศลักษณะเป็นท่อกลวงนะครับผนังแข็งและหนานะครับนี่ก็คือหลอดลมในคอจากภาพนี่ก็คือหลอดลมในคอนะครับ ต่อมาหลอดลมนะครับเป็นหลอดลมที่แยกออกจากหลอดลมในคอนะครับให้อากาศเข้าสู่ปอดทั้งสองข้างนะครับนี่แยกออกมาแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ ต่อมาปอดนะครับปอดทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สนะครับโดย นำแก๊สออกซิเจนนะครับจากการหายใจเข้านะครับ ที่ถุงลมซึ่งมีหลอดเลือดฝอยนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายแล้วนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับที่เกิดจากการเผาผลาญอาหาร ออกสู่ภายนอกร่างกายเช่นเดียวกันพูดง่ายๆนะครับว่าการหายใจเข้าเนี่ยเราจะเอาแก๊ส ออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายเพื่อไปเผาผลาญสารอาหารในร่างกายแล้วก็นำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายนั่นเองนะครับถุงลมนะครับอยู่ภายในปอดมีผนังบางมากและมีหลอดเลือดฝอยมาหล่อเลี้ยงนะครับเป็นบริเวณที่มีการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับ หลอดลมฝอยนะครับเป็นส่วนปลายของหลอดลมที่มีการเข้าของถุงลมได้นะครับต่อมากระบังลม กระบังลมเป็นอวัยวะที่กั้นระหว่างอวัยวะในช่องอกและช่องท้องนะครับจากการประกอบด้วยกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นนะครับดูทำหน้าที่ช่วยในการหายใจนะครับต่อมากระดูกซี่โครงนะครับเป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณส่วนอกนะครับ เชื่อมต่อระหว่างกระดูกสันหลังนะครับส่วนอกด้านหลังกับกระดูก อกด้านหน้านะครับช่วยป้องกัน อวัยวะภายในและยึดโครงร่างของร่างกายให้คงรูปนะครับ อย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าการหายใจนะครับเป็นการนำ อากาศเข้าสู่ร่างกายนะครับส่งผลให้แก๊สออกซิเจนทำปฏิกิริยากับสารอาหารให้ได้พลังงานน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับก็คือกระบวนการหายใจเข้าเนี่ยขึ้นอยู่กับทุกเซลล์ตลอดเวลานะครับกระบวนการหายใจเกิดกับทุกเซลล์ตลอดเวลานะครับซึ่งมีกลไก การทำงานของระบบหายใจดังนี้การหายใจเข้านะครับดูรูปนี้ประกอบไปด้วยนะครับเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง ภาพนี้นะครับกระบังลมจะเลื่อนตัวต่ำลงเดี๋ยวครู ลูกศรกระบังลมอยู่ตรงไหนกระบังลมอยู่ตรงนี้นะครับเลื่อนตัวต่ำลงนะครับ ทำให้ปริมาณ ของช่องอกเพิ่มขึ้น ปริมาณของช่องอกอยู่ตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับความดันอากาศภายในบริเวณรอบๆปอดของเราเนี่ยต่ำกว่าอากาศภายนอกนะครับอากาศภายในจึงเคลื่อนเข้าสู่จมูกนะครับ โอเคครูพูดผิดขอโทษนะครับอากาศภายนอกจึงเคลื่อนเข้าสู่จมูกนะครับ หลอดลมและไปยัง ถุงลมปอดนักเรียนลองหายใจเข้าแล้วเอามือไปจับที่บริเวณกระดูกซี่โครง เห็นไหมเวลาเราหายใจเข้าตามที่เขาบอกนะครับว่ากระดูกซี่โครงจะเลื่อนตัวสูงขึ้นนะครับกระบังลมจะต่ำลงนี่คือการหายใจเข้านะครับต่อมาเรามาดูการหายใจออกนะครับการหายใจออก กระบังลมจะเลื่อนตัวสูงขึ้น ลองหายใจออก กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลงเห็นไหมกระบังลมจะเลื่อนตัวสูงขึ้น หายใจเข้าหายใจออกนะครับ กระดูกซี่โครงจะเลื่อนต่ำลง นะครับ ทำให้ปริมาณของ ช่องอกลดน้อยลงนะครับความดันอากาศภายในบริเวณรอบๆปอด สูงกว่าอากาศภายนอกนะครับอากาศภายในถุงลมจึงเคลื่อนที่จากถุงลม ไปสู่หลอดลมนะครับเคลื่อนที่ไปสู่หลอดลมนะครับแบบนี้ แล้วก็จะหายใจออกทางจมูกนะครับการหมุนเวียนของแก๊สนะครับอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้การหมุนเวียนของแก๊สนะครับเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และก็ออกซิเจนนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณถุงลมปอดนะครับด้วยการแพร่ของแก๊สออกซิเจนสู่เซลล์ต่างๆทั่วร่างกายและก็ แก๊สออกซิเจนนะครับทำปฏิกิริยากับสารอาหาร นะครับในเซลล์ของร่างกายทำให้ได้พลังงานและก็ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ดังสมการนะครับอันนี้ก็คือการสมการการหายใจระดับเซลล์นะครับการ หายใจ ระดับ เซลล์นะครับอย่างที่ครูได้บอกเนาะว่าการหายใจเข้าออกนะครับก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนแก๊สนะครับหายใจเข้าออกซิเจนออกเพื่อไปทำปฏิกิริยานะครับในการเผาผลาญหรือว่าย่อยสลายอาหารนะครับให้ได้น้ำแล้วก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะครับเพื่อให้มันเกิดพลังงานนะครับในการดำรงชีวิตของเรานะครับพอได้ปฏิกิริยาเสร็จปุ๊บก็เราก็จะหายใจออกเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับ ต่อมาเรามาดูการ ไอจามการหาวและการสะอึกนะครับอาการ ที่มี อาการที่เกี่ยวข้องดังนี้การจามนะครับเกิดจาก การหายใจเอาอากาศที่ไม่สะอาดเข้าไปในร่างกายร่างกายจึงพยายามขับสิ่งแปลกปลอมนั้นนะครับออกมานอกร่างกายโดยการหายใจเข้าลึกแล้วหายใจออกทันที ต่อมาการหาวนะครับเราเคยสังเกตไหมว่าการหาวเราเคยสงสัยไหมว่าการหาวเกิดจากอะไร การหาวเกิดจากการที่มี ปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สะสมอยู่ในเม็ดเลือดมากเกินไปจึงต้องขับออกจากร่างกายนะครับโดยการหายใจเข้ายาวและลึกเพื่อรับแก๊สออกซิเจนเข้าปอดและแลกเปลี่ยนแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือดนั่นเองนะครับต่อมา การสะอึกนะครับเกิดจากกระบังลมหดตัวเป็นจังหวะขณะหดตัวอากาศจะถูกดันผ่านลงปอดทันทีนะครับทำให้สายเสียงสั้นนะครับโอเคขอไปครับสายเสียงสั่น เกิดเสียงขึ้น ต่อมาสุดท้ายการไอเป็นการหายใจอย่างรุนแรงเพื่อป้องกันไม่ให้สิ่งแปลกปลอมหลุดเข้าไปในกล่องเสียงและหลอดลมนะครับร่างกายจะสั่งให้มีการหายใจยาวและหายใจออกอย่างแรงนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวครูจะสอน ไว้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนค่อยๆสอนกันไปนะครับเพราะว่ามันเป็นการเรียนผ่านคลิปออนไลน์นะครับเดี๋ยวนักเรียนจะไม่เข้าใจพอไม่เข้าใจเนี่ยจะเกิดการถามไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะสอนเป็นคลิปสั้นๆแล้วก็ให้ใบงานต่อมานะครับใบงานที่ครูจะให้ก็คือใบงานเกี่ยวกับ ระบบหายใจของเรานี่แหละที่ได้เรียนไปนะครับครูจะให้นักเรียนบอกหน้าที่ของอวัยวะต่างๆของระบบหายใจต่อจากนี้อย่างที่ครูพูดไว้ต้นคลิปได้สอนไว้ต้นคลิปว่าในระบบ การหายใจเนี่ยก็จะมีอวัยวะต่างๆที่ทำงานต่างกันนะครับมาทำงานร่วมกันให้เกิดกลไกหรือว่าระบบในการหายใจ นะครับแนวทางในการตอบของนักเรียนนะครับนักเรียนก็มาดูหมายเลข1โพรงจมูกนะครับทำหน้าที่อะไรนะครับอย่างที่ครูได้สอนไปนะครับให้นักเรียนเขียนว่าจมูกเนี่ยทำหน้าที่อะไรเช่นจมูก เป็นทางผ่าน เป็นทางผ่าน ของ อากาศ เข้า สู่ ร่างกาย นะครับ ร่างกายทางรูจมูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้นักเรียนทำใบงานลงในสมุด อันนี้ไม่ต้องปริ้นนะครับ ถ้าใครสะดวกปริ้นก็ปริ้นได้นะครับ ใครที่ไม่สะดวกก็เอาหนังสือรายงานหรือว่าเอาสมุดมาแล้วก็วาดภาพแล้วก็เขียนแบบนี้ลงไปนะครับ ใบงานทุกใบงานนะครับ ถ้าเปิดมาเดี๋ยวครูจะเก็บคะแนน เพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกคนตั้งใจทำนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนให้สามารถ search อินเทอร์เน็ตเพื่อหาความรู้เพิ่มเติมได้ หรือว่าเปิดหนังสือดูได้นะครับ วันนี้ชั่วโมงนี้ครูก็จะฝากพวกเราไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าและเรื่องต่อไปสำหรับวันนี้ ครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจเรียนแล้วก็ทำใบงานนะครับ ให้ดีที่สุด ฝากไว้แค่นี้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนสำหรับเรียนกับครูในรายชั่วโมงนี้ พอจะรู้เรื่องกันหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เป็นช่วงโรคระบาดโควิดนะครับ หยุดอยู่บ้านนะครับ ถ้าใครจะออกไปธุระข้างนอกก็ล้างเจลแอลกอฮอล์แล้วก็สวมแมสให้เรียบร้อยนะครับ กลับมาพบกับครูโก้นะครับ ในคลิปออนไลน์ชั่วโมงหน้าได้ใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Run.